สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่ค่ะย่าหนิงกลับมาแต่บ้านมาอยู่บ้านกกตูมนะคะ ก็ทำงานบ้านนะคะ งานบ้านเยอะมากค่ะ เพราะว่าน้องนาจาอยู่คนเดียว ปู่นาจาก็ไปที่สวนยางนอนที่สวนยาง แล้วก็น้องนาจาก็นอนคนเดียวนะคะ แล้วทีนี้ย่าก็เลยมาเก็บกวาดนะคะ เก็บกวาดที่ห้องบ้านถูบ้านเก็บกวาดบ้าน โอ้โหกว่าจะเสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วย่าก็จะทำอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะทำให้ดู จะนวด พอเสร็จแล้วก็จะนวดให้ตัวเอง มันปวดขาปวดขา ย่าเคยเป็นหมอนวดเก่านะคะ นี่นะคะ จะบอกวิธีการนวด ถ้าคนนะ ถ้าเรานะคะ เราปวดเมื่อย ปวดแข้งปวดขา ปวดเมื่อย แล้วว่าเราจะทำยังไงให้ในเมื่อเราไม่มีคนอื่นที่จะทำให้เรา ไม่มีคนอื่นที่จะทำให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ ช่วยเหลือตัวเองคือทำยังไงคะ นี่ค่ะ นี่คือขวดน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะ ขวดน้ำร้อนเป็นขวดน้ำหวานที่แข็งค่ะ แล้วเราก็จะใช้ขวดนี้เป็นขวดน้ำร้อน ใส่น้ำร้อนๆนะคะ น้ำร้อนๆนะนี่จับแทบไม่ได้นะนี่ร้อนมากนะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ที่ถุงมือของเรา ถุงใส่ปอกมือของเรา ปอกแขนของเรา เราก็จะเอามาใส่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะทำให้ดู ก็จะมาใส่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะรัดปากปิดง่ายๆนะคะทำแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะใช้ขวดน้ำร้อนนี้นะคะ นวด เราปวดที่ไหนเอ่ยนะคะ เราปวดที่แข้งขา เราก็จะใช้ขวดน้ำร้อนนี้นะคะ เอาไว้ข้างล่าง แล้วเราก็นั่งทับห่มผ้าด้วย แบบสบายๆก็ใช้ผ้าห่มนี่นะคะ ใช้ผ้าห่ม เอาสอดไว้ที่ใต้ขาที่สิ่งตรงที่เราปวดนี่ค่ะ ส่วนเราปวดนะนี่นะคะ สมมติว่าเราปวดนี่นะคะ เราปวดแข้งปวดขา เราก็เอาใส่ด้านนี้นะคะ ที่เป็นเง่าขา แล้วเราก็ปิดผ้าไว้ค่ะ ปิดผ้าห่มไว้ห่มผ้าไว้นี่นะคะห่มผ้าไว้แล้วเราก็ขยับ สมมติว่าเราหนักแล้วก็เราร้อน เราก็ขยับไปเรื่อยๆ เราก็นั่งทับอยู่1 ชั่วโมงนะคะ จนกว่าน้ำร้อนจะเย็นค่ะ แล้วทีนี้เราก็เคลื่อนไปที่ใหม่ แล้วเราก็สะบัด เห็นไหมลั่นเลย นะคะ ก่อนที่เราจะใช้เราก็ต้องทายานวด แต่วันนี้ ได้ยาหม่องยานวดหมด ค่ะเอายาหม่องมาทา นวด ทาก่อนนวดซึมให้ก่อนแล้วเราค่อยมานี่ค่ะเราก็ เอาสอดเข้าไปแล้วเราก็ทับไว้ จุดที่เราปวดแข้งปวดขาจุดที่เราปวด เราจะช่วยเหลือตัวเองได้ นะคะช่วยเหลือตัวเองได้นวดให้ตัวเองได้ พอแก้ขัดได้ ช่วงเวลาเราปวดแรง ค่ะดีกว่าเราไปหาหมอเราไปหาหมอค่าใช้จ่ายแพงมาก แต่ถ้าคนมีเงินก็ไปหาหมอค่ะแต่ถ้าไม่มีเงินคนสำหรับคนที่ไม่มีเงินนะคะจะใช้นวดให้ตัวเองนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้ได้นะคะแก้ได้มากนะคะเส้นทุกเส้นนะคะจะเป็นคนที่ปวดเส้นปวดเอ็นจะเป็นมากช่วงฤดูหนาว ฤดูหนาวเส้นเอ็นจะกำเริบค่ะ อ้าวย่านี่เคยเป็นหมดทั้งยกแขนไม่ขึ้นบางครั้งยกแขนไม่ขึ้นปวดเมื่อยแขนปวดแขนปวดไหล่ยกขึ้น ยกมัดผมก็จะมัดไม่ได้ตอนนั้นนะคะมัดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ส่วนที่แขนย่าก็ใช้นี่แหละนะคะเอาใส่ด้านเง่าแขนของเราตรงนี้แล้วเราก็นอนทับห่มผ้า อุ่นๆไว้ทั้งวัน ทำทั้งวันเลยปวดเอวก็ใส่ที่เอว ใส่ที่เอวแล้วก็นอนทับ ค่ะนอนทับที่เอวเคลื่อนย้ายไปแต่ละที่ใช้เวลา1ชั่วโมง30นาที นะคะ คือการแก้ปัญหาให้กับตัวเอง นี่คือการแก้ปัญหาให้กับตัวเองถ้าเรามีปัญหาจุดนี้ เผื่อเราจะหาคนนวดคนบีบ เผื่อจะได้ไปหาหมอบางที มันจะแก้ปัญหาได้บางทีถ้าคนขยันทำ จะหายเลยนะคะ ค่ะขยันทำแล้วเส้นเราอย่าปล่อยให้มันเป็นนานถ้ามันรู้สึกปวดปวดขัดขัดเราเริ่มทำเลย ค่ะถ้าเส้นตึงมาก ต้องใช้เวลามาก เวลามากคือถ้าเส้นตึงบางคนตึงแต่ก็พอไปก็ไปไปมามาพอไปก็ไปได้เดินได้กระเพกกระผากแก่แข้งแก่ขาไป อย่างนั้นพอไปได้ก็ไปไม่ทำ มันก็ทำให้เส้นกำเริบเส้นจะยึดเหนียวแข็งไปเรื่อยๆ ตึงไปเรื่อยๆแล้วทีนี้รักษายาก ค่ะถ้าเราเริ่มเป็นเราจะต้องทำเร็วๆแล้วถ้าเรามี เพื่อนหรือว่ามีลูกมีหลานให้เขาเหยียบนอนเมบ แล้วก็ให้เหยียบหลังจากที่เราใช้ขวด ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ขวดตัวเดียวนี้ ได้คุ้มทั้งคืนคุ้มทั้งวัน ค่ะเปลี่ยนจุดแล้วก็จะมาใส่จุดด้านหน้าจุดด้านหน้าก็คือใต้หัวเข่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดด้านหน้านะคะ นี่ค่ะจุดด้านหน้าก็คือตัวใต้หัวเข่านี้นี่คือหัวเข่านะคะแล้วคือใต้หัวเข่านี้นะคะนี่ คือใต้หัวเข่านี้นะคะนี่เราก็จะเอาใส่จุดตรงนี้นะคะจุดใต้หัวเข่านี้นี่ค่ะใส่จุดใต้หัวเข่าตรงนี้นะคะแล้วเราก็เน้นนะคะ เน้นแล้วเราก็ผ้าห่มคลุมไว้มันจะได้อบอุ่นมันจะได้อบความอุ่นอบความอุ่น หัวเข่าคลุมไว้อบความอุ่นไว้นะคะนี่ค่ะ อย่าไปอยู่ที่จำปาดง <laughs> ดำดำ <laughs> ตัวยิ่งดำ <laughs> น้ำมันเค็มเนาะ คือน้ำมันเค็มนะคะ <laughs> ตัวดำดำ <laughs> นี่ค่ะนี่ก็คือหมอนวดจำเป็นนะคะไม่ใช่หมอนวดที่ไม่ได้อะไรหรอกค่ะก็คือจำเป็นแก้ ปัญหาได้คือตัวเองเป็น แล้วก็ตัวเองก็แก้ปัญหากับตัวเองก็หายนะคะ ค่ะแต่ว่าแม่ของย่าหนิงเป็นหมอนวดที่แท้จริงได้ใบประกาศมาจากวัดโพเรียบร้อยแต่สำหรับย่าหนิงก็เรียนจากแม่ค่ะแล้วก็ตัวเองก็เป็นก็ แก้ปัญหาได้หมดค่ะเรียนมาจากแม่เป็นหมดค่ะแล้วทีนี้เราก็จะใช้ ในการนี้ถ้าทำให้คนอื่นนะคะ กางเกงที่เราจะใส่นวดเราก็จะใส่กางเกงตัวหลวมๆหน่อยนะคะ ตัวฟิตไม่ได้นะคะก็ต้องเอาตัวหลวมๆหน่อย ค่ะยากเอาตัวหลวมๆที่มาใส่เวลาเราทำมันจะได้ขดขาเข้าสบายนี่อย่างนี้นะคะ ค่ะเวลาเราถ้าเราปวดหลังนะคะเราปวดหลังเราก็ใส่บนหลังนะคะ ตอนนี้จุดนี้คือเราปวดหลังเนาะ นี่ค่ะ ปวดหลังหรือว่าปวดต้นคอนะคะเราจะใส่จุดนี้นะคะนี่ เราจะใส่จุดนี้นะคะปวดต้นคอปวดหลังนะคะ ใส่ไปตามนี้นะคะน้ำร้อนขวดเดียวนะคะใช้ได้คุ้มค่าแล้วก็นอนหลับไปเลยกลางคืนก็ทำได้หลับคาขวดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะที่จะแก้ปัญหาได้สำหรับคนที่ปวดเมื่อยปวดเส้นปวดเอ็นนะคะค่ะย่าก็เป็น ถึงว่าเป็นหมอนวดจำเป็นค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะย่าหนิงมาอยู่ที่บ้านนวดให้ตัวเองก่อนตอนนี้ปวดเมื่อย ค่ะแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะถ้าใครสนใจอยากจะให้ย่าหนิงแนะนำวิธีการที่จะทำอีกนะคะก็โทรมาได้ทักไลน์มาได้นะคะเบอร์ไลน์ 0878613986 นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไป